อ้าวนะครับ มาดูนะครับนักศึกษา ได้เครื่องมือใหม่นะครับ เป็นของตัวเองนะครับพี่ป๋อเป็นไงครับพี่ป๋อเครื่องมือใหม่ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่งคืนก็ต้องครบนะครับ จบปี3ตอนจบปี3นะครับนี่นะครับของดีนะครับของดี
หอมไหมครับของใหม่ครับ
อ๋อของใหม่หอมไหมครับหอมไหม หอมนะครับ ใช้ทนุถนอมนะครับใช้เลยครับถ้าหากพังไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าต้องครบนะครับตอนส่งคืนนะครับ เป็นเครื่องมือของแผนกช่างยนต์นะครับ ยืมเรียน นะครับ ยืมเรียน จนจบปี3นะครับจนจบปี3อยู่ด้วยกันยาวๆครับเครื่องมือนี้นะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ เช็คเครื่องมือของตัวเองนะครับ ตามรายการนะครับ ครบไหม ครับครบไหมครับได้ครบไหมครับนักเรียน ครบนะครับนะครับ ถือมาเรียนด้วยนะครับ วิชาปฏิบัตินะครับ ครูไม่มีให้ยืมแล้วนะครับ นักเรียนต้องถือมาเรียนนะครับ มีเครื่องมือเป็นของตัวเองนะครับ สามารถซื้ออย่างอื่นเข้ามาไว้ในกล่องของตัวเองนะครับ อย่างเช่นเราไม่มีเหล็กงัดยางอะไรพวกนี้กาวใบยางแล้วก็ซื้อมาไว้หน่อย นะให้มัน เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ที่เราต้องมีประจำตัวไว้ นะครับเผื่อ เหตุฉุกเฉินนะครับ หรือแม้กระทั่งการเรียนการสอนเราจะได้เอามาใช้นะครับของ ส่วนตัวนะครับ เป็นของส่วนตัว นะครับนักเรียนจะต้องทำหาอะไรมาติดนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นของตัวเองนะ จะได้ไม่หายโอเคนะครับ